บาลนี้คนละบรรยากาศกับรัฐบาลชุดก่อนเลยของลุงตู่ <laughs> รัฐบาลลุงตู่เนี่ยโอ้โหทั้งหาทั้งวางแกวางยุทธศาสตร์เต็มไปหมดเลยอ่ะอย่างโครงการ อี อี ซี อ่ะนะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของอีสานนะครับวางไว้ให้นะครับแล้วก็เชื่อมรถไฟจีนนะครับจากประเทศจีนเลยนะครับตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วทุกอย่างใกล้เสร็จแล้วนะครับอ่าภาคใต้ก็มีนะครับแลนบิดนะครับเจาะเชื่อมนะครับระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันนะครับเพื่อให้ไม่ต้องอ้อมมาเลเซียนะครับจะได้สะดวกในการข้ามจากอ่าวไทยไปอันดามันเลยนะครับ จน <coughs> ถึงขนาดเจ้าชายซาอุสนใจมากเลยนะครับ จะมาลงทุนทำคลังน้ำมันขนาดมหึมาของอาเซียนนะนับแสนล้านนะครับเจ้าชายซาอุอยากจะมาทำด้วยนะครับตอนนี้กลับไปแล้วครับส่วนภาคตะวันออกนะครับลุงตู่แกก็ทำสนามบินอู่ตะเภาเชื่อมสุวรรณภูมินะครับโอ้โหนี่ก็ขนาดรองรับไว้ที่ตะวันออกนะครับชลบุรีระยองนะครับโครงการไปดูได้ครับมหึมาถนนใหญ่โตมากนะครับเอ่อและซื้อนะครับดาวเทียมมาอีกสองดวงนะครับเพื่อประเทศของเรานะครับส่งแล้วก็ซื้ออีกนะครับซื้อดวงอาทิตย์เทียมเพื่อการเกษตรนะครับโอ้โหลุงตู่นี่มันโคตรหาโคตรหาเลยอ่ะแต่วันนี้นะครับรัฐบาลนี่นะมันบรรยากาศมันเหมือนแบบว่าอ่ะมามาชวนประชาชนมามามานั่งกินข้าวกันเออกินเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปนะ <laughs>